คมของคนไทยมันก็ยังไม่จบลองไล่เรียงกันดูเนี่ย มี15ปัจจัยด้วยกันฮะที่ทำให้คดีคุณแตงโมเนี่ยมีปัญหา ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่หลังเกิดเหตุเลยท่านผู้ชมฮะตั้งแต่ต้นเลยอะตอนนั้นไม่ได้กักตัวคนบนเรือเพื่อสอบปากคำทันที ไม่ได้ตรวจแอลกอฮอล์กับคนบนเรือทั้งหมดนะฮะไม่ได้ยึดเรือเป็นของกลางทันทีมีข่าวสั่งให้ส่งศพคุณแตงโมไปชันสูตรที่โรงพยาบาลตำรวจทั้งที่ตอนแรกจะไปโรงพยาบาลธรรมศาสตร์มีข้อมูลย้อนทางการสืบสวนของตำรวจออกมาทุกวันแต่ตำรวจไม่ได้อธิบายหรือชี้แจงทำความเข้าใจ มีบุคคลที่ไม่เกี่ยวข้องกับคดีออกมาให้สัมภาษณ์ตั้งข้อสังเกตตั้งประเด็นเองไปต่างๆนานาแล้วตำรวจเนี่ยเหมือนกับชี้แจงไม่เคลียร์หรือว่าชี้แจงช้า การทำงานของตำรวจก็ไม่ได้ไล่เรียงตามลำดับที่ควรจะเป็นเช่นไปดำน้ำงมหาของกลางเนี่ยหลังจากเวลาผ่านไปนานมากแล้วการแจ้งข้อหาคนบนเรือก็เหมือนกับยึกยักชักเข้าชักออกจนทำให้บางฝ่ายเชื่อว่ามีความพยายามช่วยเหลือคนบนเรือมีขบวนการช่วยเหลือคนบนเรือบางคนอย่างชัดเจนไม่เว้นแม้แต่วงการผ้าเหลือง การแจ้งข้อหาเพิ่มเกือบทั้งหมดเป็นข้อหาที่มีแบบโทษสถานเบาอะเหมือนเป็นโทษปรับทำให้คนรู้สึกว่าแจ้งให้ดูเยอะแต่ว่าเอาผิดจริงๆมันไม่ค่อยมีผล การสื่อสารของตำรวจกับสังคมเองก็อาจจะใช้คำว่าล้มเหลวได้เลยนะฮะเคยมีการตั้งโฆษกชี้แจงคดีนี้แต่ทำได้วันสองวันก็เลิก ธงของการสอบสวนที่ตำรวจตั้งก็ไม่มีความซับซ้อนคือประมาทเป็นเหตุให้เกิดการตายแต่กลับใช้เวลาสอบสวนนานถึง2 เดือนและไม่ยอมสรุปสำนวนคดีส่งอัยการ ระยะเวลาที่ตำรวจทำคดีเหมือนกับเป็นคดีฆาตกรรมซับซ้อนมีเงื่อนงำ ตำรวจใช้วิธีให้ประกันผู้ต้องหาในชั้นสอบสวนทำให้ไม่ต้องฝากขังต่อศาลและตำรวจเนี่ยมีเวลาทำคดีไปเรื่อยๆแบบไม่ต้องรีบที่บางคนอาจจะมองได้ว่าเป็นการดึงเวลาไหม และสุดท้ายก็คือการแถลงสรุปคดีเนี่ยดันไปโดนจับโป๊ะอย่างที่เราเล่าไปทำให้ความน่าเชื่อถือของตำรวจในคดีนี้อาจจะใช้คำว่าเข้าขั้นละลายได้เลยทีนี้ด้านพันตำรวจเอกวิรุธสิริสวัสดิบุตรครับเลขาธิการสถาบันเพื่อการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมก็ตั้งข้อสังเกตเอาไว้3ประเด็นคือ 1. 3 คนที่โดนแจ้งข้อหาประมาทกระทำการประมาทอย่างไรจนทำให้คุณแตงโมตกเรือและจมน้ำเสียชีวิตเพราะโดยปกติประมาทเป็นการกระทำที่ไม่ได้ตระเตรียมหรือวางแผนล่วงหน้าจึงน่าจะกระทำแค่คนเดียวเป็นความผิดเฉพาะตัว 2. คุณแตงโมตกเรือที่จุดไหน ถ้าตกท้ายเรือตามตำแหน่งที่มีการชี้แจงก็ถือเป็นการกระทำคุณแตงโมเองที่ไปอยู่ตรงจุดนั้นไม่ว่าจะเพื่อปัสสาวะหรือไปนั่งเล่นอย่างใดอย่างหนึ่งแต่ถ้าเป็นแบบนั้นการแจ้งข้อหาคนที่อยู่ท้ายเรือย่อมไม่เป็นธรรม ถ้าเป็นการตกจากหน้าเรือล่ะข้างเรือก็แน่นอนว่าต้องมีคนกระทำอย่างหนึ่งอย่างใดไม่ว่าจะเป็นด้วยความประมาทจริงหรือแม้แต่การประทุษร้ายในลักษณะของการลวนลามจนเกิดปฏิกิริยาขัดขืนทำให้เสียหลักแล้วพลัดตกไป และข้อที่3ก็คือว่าบาดแผลของคุณแตงโมเนี่ย จนถึงตอนนี้ยิ่งมีประเด็นเรื่องจับโป๊ะกันอีกเนี่ย สรุปเกิดจากใบพัดเรือจริงไหมแล้วมันจะไปเชื่อมโยงกับจุดที่ตกเรือด้วยกลายเป็นว่าแถลงแล้วสรุปนะฮะเรื่องของสำนวนแล้วแต่ก็ยังไม่เคลียร์
ค่ะ
แล้วโดนเนี่ยล่าสุดต้องออกมาขอโทษขอโพยเรื่องของการจับโป๊ะ